สวัสดีครับก็อยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับ และก่อนจะไปเข้าสู่เนื้อหาสาระประจำวันนี้เนี่ยผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับ บอลเต็ง วี ไอ พี ของเราสองตัวครับก็แตกกันทั้งคู่เลยครับสวิตเซอร์แลนด์เอาชนะเบลารุสห้าประตูต่อศูนย์คู่นี้เลือกต่อสวิตเซอร์แลนด์ในเรท หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็บวกกันไปเต็มข้อและคู่นี้ผมใส่สูงเรทสองลูกครึ่งควบสามก็บวกกันเต็มข้อครับ และถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจจะรับทีเด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ย ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยครับโดยแอดไปที่ อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด หรือถ้าใครไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ในกลุ่มครับมีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีความแม่นล้านเปอร์เซ็นต์ครับเน้นถอนไม่เน้นฝากหากทุกท่านอยู่กลุ่มอื่นเสียมากกว่าได้ลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับได้มากกว่าเสียแน่นอน สำหรับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมครับ เราก็มีคู่ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านถึงสามคู่ด้วยกันครับ จะเป็นศึกฟุตบอลยูโรทั้งสามคู่เลยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับโปแลนด์เปิดบ้านพบกับแอลเบเนียคู่นี้คิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับคู่นี้เป็นการเตะกันในกลุ่ม E ของศึกฟุตบอลยูโรนะครับซึ่งทางโปแลนด์ก็ลงเล่นไปแล้วหนึ่งนัดครับส่วนทางแอลเบเนียเกมนี้จะประเดิมสนามเป็นเกมแรกนะครับโปแลนด์เป็นทีมอันดับ ยี่สิบสอง ของโลกส่วนทางแอลเบเนียอยู่อันดับที่ หกสิบหก ของโลกนะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาสี่ครั้งครับเป็นทางฝั่งโปแลนด์ที่เอาชนะไปได้ทั้งสี่ครั้งเลยนะครับเกมล่าสุดนะครับโปแลนด์บุกไปเอาชนะแอลเบเนียมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนเกมล่าสุดในบ้านโปแลนด์นะครับโปแลนด์เปิดบ้านเอาชนะแอลเบเนียมาได้สี่ประตูต่อหนึ่งและก่อนหน้านั้นนะครับในปี สองพันแปด โปแลนด์เปิดบ้านเอาชนะแอลเบเนียมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ฟอร์มสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการของโปแลนด์ครับชนะไปสามเสมอไปสองแพ้ไปห้าเข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปสามเกมล่าสุดบุกไปแพ้สาธารณเช็กมาสามประตูต่อหนึ่งและเกมล่าสุดในบ้านนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โปแลนด์เปิดบ้านแพ้อาร์เจนตินามาสองประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านเอาชนะซาอุดิอาระเบียมาสองประตูต่อศูนย์ครับ ฟอร์มสิบนัดรวมทุกรายการของแอลเบเนียนะครับชนะไปเพียงแค่หนึ่งนัดครับเสมอไปห้าแพ้ไปอีกสี่เข้าวินไปสองจบเกมสูงไปสามเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอาร์เมเนียมาสองประตูต่อศูนย์ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง บุกไปแพ้กาตาร์มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปเสมอซาอุดิอาระเบียมาหนึ่งต่อหนึ่งฟอร์มการยิงประตูสิบนัดหลังสุดนะครับโปแลนด์ยิงไปแปดเสียไปสิบสามผลต่างลบห้าเฉลี่ยยิงได้ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมส่วนแอลเบเนียนะครับยิงไปแปดเสียไปสิบเอ็ดผลต่างลบสามเฉลี่ยยิงได้ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจกันสักนิดนึงครับซึ่งเกมนี้แฮนดิแคปเอเชียเปิดให้เจ้าบ้านโปแลนด์ต่อไปที่หนึ่งลูกสูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับ ถึงแม้ว่าเจ้าถิ่นโปแลนด์จะเปิดฉากในกลุ่มได้อย่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะพลาดท่าให้กับเช็กมา สาม ประตูต่อหนึ่งแถมเป็นการเสีย สอง ประตูชนิดที่โคตรเร็วเพียงแค่ สี่ นาทีเท่านั้นครับเชื่อว่ากุนซืออย่างเฟอร์นันโดซันโตสน่าจะสวนลูกทีมยับและกระตุ้นให้เด็กๆกลับมาจากความผิดหวังได้เร็วๆซึ่งการได้บูในรังเย้าของตัวเองที่พบกับคู่แข่งมาตรฐานค่อนข้างเป็นรองกว่าเยอะยังไงก็ต้องเก็บ สาม คะแนนได้อย่างแน่นอนครับและยังเชื่อมั่นว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้จะมีชื่อบนสกอร์บอร์ดได้อย่างน้อยหนึ่งเม็ดแน่นอนครับขณะเดียวกันทางด้านแอลเบเนียครับชุดนี้มีการผสมผสานสายเลือดเก่าและสายเลือดใหม่เข้าด้วยกันและรู้สึกว่าพวกเขายังเล่นกันได้ไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับแถมการหายไปของอิสมาลีโบรยาและชิมซิตี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพวกเขาเหมือนกันครับฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมของทั้งสองฝ่ายแนะนำอยู่ฝั่งต่อไม่ง้อดวงแน่นอนครับให้ต่อไปที่โปแลนด์ในเรทหนึ่งลูกครับฟันธงโปแลนด์ชนะแอลเบเนียสองประตูต่อศูนย์จัดไปครับ คู่ที่สองไปดูที่ออสเตรเลียพบกับเอสโตเนียครับคู่นี้คิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับคู่นี้เป็นการเตะกันในกลุ่ม F ของศึกฟุตบอลยูโรนะครับออสเตรเลียลงเล่นไปแล้วหนึ่งนัดครับแล้วก็ชนะมาได้สี่ประตูต่อหนึ่งส่วนเอสโตเนียนัดนี้จะประเดิมสนามเป็นเกมแรกนะครับ ออสเตรเลียเป็นทีมอันดับสามสิบสี่ของโลกส่วนเอสโตเนียอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยเก้าของโลกนะครับสถิติคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับจะเจอกันในเกมนี้เป็นเกมแรกนะครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการของออสเตรเลียครับชนะไปสี่เสมอไปสองแพ้ไปอีกสี่เข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปห้าเกมล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะอาเซอร์ไบจานมาสี่ประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง เปิดบ้านเอาชนะอิตาลีมาได้สองต่อศูนย์ ส่วนเอสโตเนียครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกรายการชนะไปห้าเสมอไปสามแพ้ไปสองเข้าวินไปเก้าจบเกมสูงไปสี่เกมล่าสุดบุกไปแพ้ฮังการีมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปเอาชนะฟินแลนด์มา หนึ่งศูนย์ ครับ ฟอร์มการยิงประตูสิบนัดหลังสุดนะครับออสเตรเลียยิงไปสิบห้าเสียไปสิบสามผลต่างบวกสองเฉลี่ยยิงได้ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม ส่วนเอสโตเนียนะครับยิงไปสิบสามเสียไปสิบผลต่างบวกสามเฉลี่ยยิงได้ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขของทางธุรกิจกันสักนิดนึงครับซึ่งเกมนี้แฮนดิแคปเอเชียเปิดให้เจ้าบ้านออสเตรเลียต่อไปที่สองลูกสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามครับ เจ้าบ้านออสเตรเลียประเดิมเกมแรกได้อย่างสวยหรูด้วยการไล่อัดอาเซอร์ไบจานไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งแมตช์นี้ได้เล่นในบ้านอีกนัดรอรับการมาเยือนของเอสโตเนียที่ต้องบอกเลยว่าระดับบอลของทีมเยือนนั้นห่างชั้นกับเจ้าบ้านอยู่เยอะครับเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อสองลูกแม้มองว่าจะเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงแต่ก็เชื่อว่าออสเตรเลียที่แข็งแกร่งกว่าจะเดินหน้าไล่บทขยี้แนวรับของเอสโตเนียได้อย่างสบายแน่นอนครับ เพราะพวกเขาเหนือกว่าหลายขุมเกมรุกก็อันตรายมากๆโดยเฉพาะมาเชลซาบิเซอร์ที่เกมล่าสุดเหมายิงคนเดียวไปสองเม็ดเชื่อว่าแมตช์นี้ออสเตรเลียยิงได้ถึงเกณฑ์ราคาฝั่งต่อแน่นอนครับอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าให้ต่อออสเตรเลียไปที่สองลูกได้เลยครับฟันธงออสเตรเลียเอาชนะเอสโตเนียได้สามประตูต่อศูนย์จัดไปครับ คู่สุดท้ายเราไปดูกันที่ไอร์แลนด์พบกับฝรั่งเศสครับคู่นี้คิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับคู่นี้เป็นการเตะกันในกลุ่ม บี ของศึกฟุตบอลยูโรนะครับซึ่งตัวเต็งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นฝรั่งเศสแน่นอนครับส่วนทางด้านไอร์แลนด์จะประเดิมสนามนัดนี้เป็นเกมแรกครับ ฝรั่งเศสเป็นทีมอันดับสามของโลกส่วนไอร์แลนด์เป็นทีมอันดับที่สี่สิบแปดของโลกครับ สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดเป็นทางฝั่งฝรั่งเศสนะครับที่เอาชนะไปได้ถึง สี่ ครั้ง และเสมอกันอีก หนึ่ง ครั้ง คู่นี้เจอกันส่วนใหญ่จบสกอร์ต่ำนะครับไป สาม ครั้ง สกอร์สูง หนึ่ง ครั้ง เกมล่าสุดนะครับเมื่อปี สองพันสิบแปด ฝรั่งเศสเปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์มาได้ สองต่อศูนย์ ก่อนหน้านั้นนะครับเมื่อปี สองพันสิบหก ฝรั่งเศสเปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์มาได้ สองหนึ่ง และเกมล่าสุดนะครับที่บ้านไอร์แลนด์เมื่อปี สองพันเก้า ไอร์แลนด์เปิดบ้านแพ้กับฝรั่งเศส ศูนย์หนึ่ง ก่อนหน้านั้นนะครับเมื่อปี สองพันห้า ไอร์แลนด์เปิดบ้านแพ้ฝรั่งเศส ศูนย์หนึ่ง ครับฟอร์ม สิบ นัดล่าสุดรวมทุกรายการของไอร์แลนด์นะครับชนะไป ห้า เสมอไป หนึ่ง แพ้ไปอีก สี่ เข้าวินไป สอง จบเกมสูงไป ห้า เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะลัตเวียมา สามต่อสอง และก่อนหน้านั้นเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ไอร์แลนด์บุกไปเอาชนะมอลตามาได้ หนึ่งต่อศูนย์ ครับ ฟอร์ม สิบ นัดล่าสุดรวมทุกรายการของฝรั่งเศสนะครับชนะไป เจ็ด เสมอไป หนึ่ง แพ้ไปอีก สอง เข้าวินไป เจ็ด จบเกมสูงไป หก เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะเนเธอร์แลนด์มา สี่ต่อศูนย์ ฟอร์มการยิงประตู สิบ นัดล่าสุดนะครับไอร์แลนด์ยิงไป สิบสี่ เสียไป สิบเอ็ด ผลต่างบวก สาม เฉลี่ยยิงได้ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกม ส่วนฝรั่งเศสนะครับยิงไป ยี่สิบเอ็ด เสียไป เก้า ผลต่างบวก สิบสอง เฉลี่ยยิงได้ สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงครับเอเชียแฮนดิแคปเปิดให้ทีมเยือนอย่างฝรั่งเศสต่อไปที่ หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่ง และสูงต่ำอยู่ที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งครับ เกมนี้เป็นเกมแรกในการประเดิมสนามของไอร์แลนด์นะครับซึ่งพวกเขาต้องรับศึกหนักในการรอรับการมาเยือนของทีมชาติฝรั่งเศสที่แข็งแกร่งกว่า บอกเลยว่างานนี้งานยากแน่นอนครับ เพราะเกมแรกในรายการนี้ตาไก่ถล่มเนเธอร์แลนด์ไป สี่ประตูต่อศูนย์ บอกเลยว่าโหดจัด นัดนี้ต้องมาดวลกับไอร์แลนด์ที่อุ่นเครื่องนัดล่าสุด ชนะลัตเวียไปเฉียดฉิว สามประตูต่อสอง การที่พวกเขาโดนทีมลัตเวียกระทุ้งตะข่ายไปถึง สอง เม็ด บอกเลยว่าแนวรับของพวกเขามีปัญหาแน่นอนครับ เรทราคาเปิดออกมาให้ฝรั่งเศสต่อไปที่ลูกควบลูกครึ่ง แนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะทัพตาไก่นี่แข็งแกร่งมาก ระบบทีมก็ยอดเยี่ยม เกมรุกมีความเฉียบคม ความเร็ว และเทคนิคที่แพรวๆ เชื่อว่าฝรั่งเศสจะบดไล่ขยี้เอาชนะเจ้าถิ่นได้อย่างแน่นอนครับ ให้ต่อไปที่ฝรั่งเศสในลูกควบครึ่งได้เลยครับ ฟันธงฝรั่งเศสเอาชนะไอร์แลนด์ได้ สามประตูต่อศูนย์ จัดไปครับ และก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้เราก็มาสรุปกันอีกทีนึงนะครับ คู่ที่หนึ่งต่อโปแลนด์หนึ่งลูก คู่ที่สองต่อออสเตรเลียสองลูก คู่ที่สามต่อฝรั่งเศสลูกควบครึ่งและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลอาสถิติต่างๆ มาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัด หรือถ้าฟังแล้วคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยครับ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ และก่อนหน้านั้นนะครับ